ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการ อธิบายถึงการติดตั้งกลุ่มงานนะครับ กลุ่มงานนะฮะจะอยู่ที่ข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็เลือกที่ข้อมูลงานนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ฮะเป็นประเภทของกลุ่มงานนะครับ จะเลือกที่ตรงนี้ กลุ่มงานมีความหมายว่ายังไงนะครับ เราอาจจะมองถ้าเกิดเป็นลักษณะของธุรกิจงานบริการนะฮะเราอาจจะมองว่างานของเราเนี่ยมีอยู่หลายๆกลุ่มในบริษัทที่เกิดขึ้นด้วยกันนะครับ อาทิเช่น กลุ่มนี้นะฮะเป็นกลุ่มของการ ซ่อมบำรุงดูแลรักษานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มงานของการ service นะฮะการ service อย่างเช่นการติดตั้งนะฮะการ ให้บริการในรูปแบบต่างๆนะครับ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการmaintenance นะฮะการ ให้คำปรึกษานะครับ อะไรพวกนี้ต่างๆเป็นต้นนะครับ อันนี้คือกลุ่ม เราจะมีการจำแนกธุรกิจของเราขึ้นมาก่อนนะว่าทุกวันนี้ธุรกิจอย่างเช่นพวกงานบริการเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีกลุ่ม งานที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่กลุ่มนะครับ กลุ่มงานตัวนี้มันอาจจะมองไปเหมือนกับว่าเป็นรหัสบัญชีก็ได้นะฮะรหัสบัญชีรายได้จากค่าบริการประเภทที่ 1 รายได้จากค่าบริการประเภทที่ 2 รายได้จากค่าบริการประเภทที่ 3 ซึ่งแต่ละรหัสบัญชีตัวนี้มันก็จะเป็นกลุ่มงานที่มีความสัมพันธ์กันก็ได้ อาจจะเป็นอันเดียวกันเลยก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยตอนที่สตาร์ทขึ้นใหม่ๆนะมันจะมีกลุ่ม default ขึ้นมาให้ก่อนก็คือกลุ่ม 00 นะเป็นกลุ่มงานกลางๆนี่แหละว่าเป็นกลุ่มทั่วๆไปนะครับ เราอาจจะทำการเพิ่มกลุ่มขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มของ001 นะครับ เช่นงาน ให้คำปรึกษา นะครับ นี่เป็น job กลุ่มของ consult นะครับ อีก job หนึ่งนะฮะเป็นกลุ่มของ ซ่อมบำรุง เป็นงานรับจ้างซ่อมบำรุง นะครับ อีก job หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นงานใน job กลุ่มของ การรับเหมา อันนี้คือรับเหมาเลยนะฮะก็เป็นอีก job หนึ่งนะครับ concept จะมีอยู่ประมาณนี้ การเอาไปใช้จะไปใช้ผูกกับตัวรหัสงาน เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่า รหัสงานอย่างเช่นยอดขายจากกลุ่มงานกลุ่มนี้ว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะยอดต้นทุนที่เกิดขึ้นจาก สินค้าที่เบิกภายใต้กลุ่มงานกลุ่มนี้เป็นเท่าไหร่นะเราก็สามารถที่จะเซตกลุ่มเนี่ยเพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ คือเหมือนกันนะฮะทั้ง Supplier Customer นะครับ Product กลุ่มมีไว้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะถ้าเราอยากวิเคราะห์มุมไหนเราคิดกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เอากลุ่มนี้มาเป็นจับกลุ่มของข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์นะครับ โอเคครับในกลุ่มงานก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ